สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้มลาสเวกัส วันพฤหัสนะครับผมขับรถไป เบิกเงินที่ธนาคาร 11:30 แล้วนะครับ เมื่อกี้มีตำรวจสต็อปรถ คันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถนะครับ ต้องดูป้าย ดูทราย ดูไฟเหลืองไฟแดงนะครับให้ดีก่อนนะครับ เราต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ Stop sign หรือป้ายหยุดนะครับเวลาหยุดต้องหยุด ล้อต้องนิ่งนะครับถึงจะไปได้นะครับ และขับรถก็ควรเวลาจะเลี้ยวเข้าถนนข้ามถนนอะไรต่างๆถ้าไม่มีไฟแดง ต้องดูให้ดีว่าถนนโล่ง เลี้ยวขึ้นทางด่วนหน่อยนะครับ จริงก็ เลี้ยวขึ้นแล้วก็ผ่านออกเลยนะครับไม่ได้ไป บนทางด่วน จะข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับ เวลาออกไปธุระข้างนอกในที่ต่างๆนะครับ ก็ ออกไปในชั่วโมงที่ไม่เร่งด่วนนะครับ รถจะได้ไม่ติดและก็เวลาไปถึงคิวจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ตรงนี้เป็นเขตเมือง Henderson นะครับ ชื่อกรีนวาลี มีต้นพาล์มสวยนะครับ ต้นตาล หญ้าเขียวชอุ่มนะนี่เป็นหญ้าจริงนะครับ เข้าสู่ปีหน้านะครับ พวก น้ำจะขึ้นราคานะครับ ใครที่ปลูกหญ้า ก็ต้องจ่ายแพงนะครับ บางทีบางบ้านตอนนี้เห็นได้ยินเพื่อนๆเขาพูดว่า เขายอมที่จะ ดายหญ้าทิ้งนะครับ เข้ามาในโซนนี้นะครับ Commercial Zone นะครับ มีหลากหลาย ร้านค้าร้านอาหาร ธนาคาร มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ มี Bank of America ด้วยนะครับ ก็มีหลายๆแบงค์นะครับ แต่ผมจะไป JP Morgan Chase Bank นะครับ เบิกเงินมาแล้วนะครับ ก็เอามาใช้เป็นเงินสดบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เอาเข้าในบัญชีเลยนะครับ สองข้างทางนะครับก็ปลูก ต้นสน ต้นพาล์ม ต้นมะกอก แล้วก็พืชดอกไม้ต้นไม้ในทะเลทราย เยอะเลยนะครับ ระหว่างรอไฟแดงอย่างนี้นะครับ จะมี ถ้าไฟกระพริบเหลืองๆอย่างนี้เราต้องชะลอเข้าไปนะครับ ดูมีเห็น speed limit นะครับ 35 นี่ครับแค่ 35 นะความเร็วนะครับ เมื่อกี้จะ ข้ามขึ้นทางด่วนนะครับแล้วก็ออกช่องนั้นไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะขับ พาท่านดู บรรยากาศ ตรง District Green Valley นะครับ เขาจัดเทศกาล ฮอลโลวีนแล้วนะครับ ดูมีหยักใย แมลงมุม เห็นป้าย stop อย่างนี้นะครับต้องจอดทีละคันนะครับ ใครจอดก่อน ฝั่งไหนจอดก่อนก็ไปก่อนนะครับ ดูนะครับนี่เป็นสองข้างนะครับเป็นร้านค้านะครับ ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะครับ ร้านค้าร้านอาหาร กลางคืนก็จะมีไฟ ระยิบระยับนะครับ บรรยากาศดีมานั่งมาเดินเล่นก็ เปลี่ยนบรรยากาศ จะได้ไม่จำเจนะครับ ข้างหน้านะเป็นคาสิโนนะครับ ชื่อ Green Valley Ranch นะครับ คนข้ามถนนอย่างนี้นะครับถ้าเราจะจอดให้เขาเดินข้ามก่อน เราก็ให้สัญญาณมือนะครับ ดูใบไม้สีเหลือง เปลี่ยนสี สวยงามนะครับสองข้างทางตรงนี้ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas ด้วยนะครับ See you next time.